เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรากุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เป็นประธานเปิดงานวันนักประดิษฐ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภายใต้แนวคิด พลิกโฉมประเทศด้วยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา นายสุรศักดิ์ระบุว่า งานวันนักประดิษฐ์เป็นเวทีสำคัญในการรวมพลังนักวิจัย นักประดิษฐ์ และภาคส่วนต่างๆ เพื่อขับเคลื่อนประเทศด้วยวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม พร้อมชูนโยบาย วิจัยติดดิน กินได้ มุ่งนำงานวิจัยไปใช้จริง แก้ปัญหาและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม หนึ่งในโครงการสำคัญคือ โครงการโดรนคนละครึ่งพล สู่ smart farming ช่วยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต และยกระดับชีวิตเกษตรกร ขณะเดียวกันกระทรวงอว ยังเดินหน้า Upskill Reskill แรงงานไทย ผ่านหลักสูตรระยะสั้นในสาขาดิจิทัล ปัญญาประดิษฐ์ และเทคโนโลยีขั้นสูง รมวอว ย้ำว่าการพลิกโฉมประเทศในยุค เอ ไอ คือการก้าวจากผู้ใช้สู่ผู้พัฒนาเทคโนโลยี ด้วยพลังความร่วมมือของทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความเข้มแข็งและความสามารถในการแข่งขันของไทยในเวทีโลก ทั้งนี้ งานวันนักประดิษฐ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า มกราคมนี้ ที่ไบเทคบางนา
วันนี้ได้มีโอกาสมา เที่ยวงานนะครับนักประดิษฐ์ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบเก้า จัดมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นปีแรกนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็ความยิ่งใหญ่นะครับปีนี้ เกือบ สามพัน กว่าผลงานที่นักประดิษฐ์ที่มาออกบูธนะครับทั้งนักเรียนแล้วก็ระดับนานาชาติซึ่งผมเองนะครับรู้สึกว่าวันนี้ ทุกคนให้ความร่วมมือและให้ความสำคัญในเรื่องสิ่งประดิษฐ์ในเรื่องการส่งเสริมนักประดิษฐ์นวัตกรรมต่างๆที่ที่จะมาเป็นผลงานได้จริงเมื่อกี้เดินเยี่ยมก็เห็นน้องๆนักเรียนก็ต่างคนเอาผลงานที่ตัวเอง ปลื้มใจพวกภาคภูมิใจนะครับมามาโชว์ในเรื่องของไม่ว่าจะเครื่องไม้เครื่องมือเครื่องช่วยอำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกคนล้วนแต่มีความตั้งใจแล้วก็ ในงานวันนักประดิษฐ์นั้นก็ที่จัดนะครับที่ไบเทคแห่งนี้เปิดตั้งแต่วันนี้เป็นวันแรกนะครับแล้วก็ไปถึงจนถึงวันที่ เก้า มกราคมก็อยากเชิญชวนนะครับว่าทุกท่านที่ไม่ได้ไปไหนในช่วงหลังปีใหม่นั้นก็พาลูกหลานหรือว่าพาครอบครัวนะครับมาเยี่ยมชมมีทั้งอาหารการกินนะครับมีสิ่งประดิษฐ์ที่จะโชว์มีโอท็อปมีสินค้าต่างๆมามาขายด้วยมาโชว์ด้วยมาแสดงด้วยนะครับก็สร้างแรงบันดาลใจนะครับให้กับเด็กและเยาวชนใน การเป็นนักประดิษฐ์การคิดค้นนะครับสิ่งประดิษฐ์คิดค้นสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจ ส่งเสริมความเป็นอยู่และก็ขับเคลื่อนประเทศไทยนะครับ ก็ขอชื่นชมนะครับกับวช ซึ่งจัดงานต่อเนื่องทุกปี และปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่ยิ่งใหญ่ นะครับในระดับต้องเรียกว่าถ้าเป็นวันนักประดิษฐ์นั้น ประเทศไทยจัดใหญ่ไม่แพ้ประเทศใดในโลกนะครับ มีผู้เข้าชม มากอันดับต้นๆของโลก มีทั้งสิ่งประดิษฐ์ มีทั้งผลงานเป็นพันๆชิ้น หลายพันชิ้นมาโชว์ทุกๆปี แล้วก็เช่นกันครับ ปีนี้ยิ่งใหญ่ไม่แพ้ปีไหนๆก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมงานนักวันนักประดิษฐ์นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ไลเทคนะครับ มีอะไรมีประเด็นเลยไหม